ปัญหาแบบนี้ไหมครับ โทรศัพท์ของเรานะครับ ใช้อยู่ดีๆนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อาการก็มีหลายสาเหตุอยู่นะครับ 2-3 สาเหตุนะครับตอนนี้เดี๋ยวลองมาแก้กันทีละอย่างนะครับ เราก็ปิดเครื่องก่อนนะ เข้าโหมด ปิดเครื่องก่อนนะครับ เอา ตัวนี้นะครับ อย่างที่เราปิดเครื่องเสร็จนะครับ แกะฝาหลังนะครับ เอาฝาหลังออกก่อน ตัวครอบนะครับ ตัวนี้ก็จะแกะค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะครับ จะแน่นหน่อย นี่นะครับ หลังจากที่แกะฝาหลังออกแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ถอดตัวครอบนะครับ มีน็อต2ตัวครับ ตัวนี้ลองถอดวิธีที่1นะครับ ตัวนี้ ก็เอาน็อตตัวครอบ2ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาฝา ดึงฝาออกนะครับ ตัวนี้จะมีกาวติดนะครับ จะแน่นนิดหนึ่ง เป็นกาว2หน้าติดอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็ลองถอดขั้วแบตดูก่อนนะครับ วิธีแรกนะครับ ก็ขั้วแบตออกครับ หลังจากที่เอาขั้วแบตออกนะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็เปิดเครื่องดูอีกทีนะครับ ยังค้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ ปิดเครื่องอีกครับ วิธีที่2นะครับ วิธีที่2ให้เราเอาบอร์ดออกมานะครับแกะสายแพรนะครับแกะ สายแพรออกให้หมดนะครับมีแพรจอแพรบอร์ดแล้วก็แพร ตัวล่างนะครับตัวนี้ แล้วก็เอาออกมานะครับยกออก เสร็จแล้วนะครับตัวนี้ให้เราเอา เป็นสกอตเทปหรือ กระดาษกาวอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ เอามาปิด ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอามาปิดไว้นะครับเพื่อไม่ให้ตัว สามขีดนี้นะครับ ติดกันกับ นี่ครับสวิตช์ของมัน หลังจากที่เราเอากระดาษกาวแปะไว้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เราก็ใส่บอร์ดกลับคืนเข้าไปครับ หลังจากที่ใส่บอร์ดเข้าไปแล้วนะครับวางเสร็จตำแหน่งนะครับเราก็ กดสายแพรเข้าไปครับ แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูอีกทีนะครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับมันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับตัวเล็กๆถ้ามันขึ้นก็แสดงว่าใช้ไม่ได้ครับตอนนี้ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับก็ใช้ได้เป็นปกติครับ สรุปแล้วนะครับตัวที่เสียก็คือ ปุ่มวอลลุ่มนะครับเร่งเสียงลดเสียงนะครับ ตัวนี้น่าจะเสียแล้ว หลังจากที่รู้ว่าตัวนี้เสียแล้วนะครับเราก็แกะนะครับเอาตัวเก่าออกนะครับ ตัวนี้นะครับตัวเก่า ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับเราก็ทำการลอกกระดาษกาวออกนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ มันจะมีล็อกอยู่นะครับ ก็กดลงไปให้ตรงล็อกนะครับ ด้านข้างนะครับนี้เหมือนเดิมก็เอาใส่ให้ตรงล็อกนะครับ เหมือนเดิมตอนที่เราถอดออกนะครับ เสร็จแล้วก็ติดกระดาษกาวที่รองที่กันนะครับป้องกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่บอร์ดกลับคืนเข้าไปนะครับ เราติดสายแพรกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัว ล็อกนะครับ สายแพร เสร็จแล้วเราก็เช็คดูอีกรอบนะครับ เปิดเครื่องเช็คดูอีกรอบครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีตัวหนังสือเล็กขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าตัวนี้มันไม่มีก็คือใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปกติ ก็ใช้ได้เป็นปกติแล้วครับตัวนี้